พูดถึงที่สุดของโลกเอิ้นว่า ปรมัตถสัจจะคำว่าปรมัตถ์แปลว่าที่สุด ถึงที่สุด เออแม่นสิเป็นท่านกับท่านโดยชีวิตก็เอิ้นว่าปรมัตถทาน เออบัดนี้พูดถึงความจริงของโลกก็เป็นปรมัตถสัจจะก็คือว่าโลก เกิดมาเท่าใดคนสัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าใดก็ตายเท่านั้นตายเบิด แล้วก็ความจริงของโลกอันเป็นปรมัตถสัจคือ อนิจจังกับอนัตตาเป็นของคู่กันส่วนคนที่ทุกข์หรือบ่ทุกข์มันขึ้นอยู่ว่า กับบุคคลที่เขาไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ อันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง นะเขาว่า สิ่งใดที่เกิดแล้วที่บ่ดับเป็นอันบ่มีนี่ก็เป็นปรมัตถสัจจะอันหนึ่ง ฉะนั้นพูดถึงสัจจะบัดนี้เวลาเฮาคุยกัน สิเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ คนที่เว้าความจริงมาตลอดตลอด สิบ่มี คำ ปรุงแต่งไว้เพื่อสิ เว้าตัวสอนตัวอีกสิบ่มีคำปรุงแต่งหยังอีกเว้าความจริงเว้าแล้วแล้วเด้บ่ได้คือคนเว้าความบ่จริง คนที่เว้าความบ่จริงนี่สิสิปรุงแต่งคำสิตัวไว้อีก นั่นแหละถ้าถ้าเฮาเว้าความจริงแล้วแล้วไปแล้วไปเพราะว่ามันเป็นความจริงที่ เป็นชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็เป็นความจริงในการกระทำเป็นความจริงในสิ่งที่รู้เห็นเป็นไปและสัมผัสได้ นั่นแหละอีหยังก็สร้างในโลกนี่บ่สู่สัจจะจากอย่างสัจจะก็คือธรรมนั่นแหละ ความจริงของโลกทุกอย่างเกิดดับความจริงของคน ถ้ายึดมันก็ถูกในอนิจจังกับอนัตตานะ มันก็เป็นจังซั่น คำว่า ปรมัตถสัจนี่ถ้าเฮาเข้าใจคำคำนี้แล้วเฮาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อที่สิดับอย่างเดียวแล้วเฮาสิไปยึดมันเฮ็ดหยังล่ะ เออ คำว่า ทุกขังบัดนี้ ทุกขังอริยสัจจังเฮาเป็นทุกข์โดยที่เฮาบ่รู้ตัว ทุกข์ในความหยังทุกข์ในความอยากนั่นสาเหตุแห่งทุกข์ก็ต่อเนื่องกันเลย นั่นแหละ แต่ว่าคนบ่รู้ในความทุกข์ของเจ้าของมีแต่อยากได้ก็อยากได้เวลาผิดหวังมากก็โทษสิ่งนั้นโทษสิ่งนี้ นอกจากเจ้าของเอง โทษบุคคลผู้อื่นโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โทษนั่นโทษนี่ โทษออกไปนอกตัวนั่นคือบุคคลที่หาความจริงบ่ได้ คนที่รู้ความจริงได้จะต้องเป็นคนที่ ใคร่ครวญและพิจารณาธรรมตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าได้เท่านั้น นะเพราะคนที่พูดความจริงและจริงที่สุดเลยก็มีพระพุทธเจ้าผู้เดียวล่ะเป็นผู้แรก นอกนั้นบ่มีอีก ที่มารู้ก็รู้ภายหลัง รู้ภายหลังของเพิ่นทั้งนั้นแหละที่รู้นี่คือรู้ตาม ฉะนั้นพยายามที่สิเฮ็ดหยังก็สร้าง เว้าหยังก็ตาม ขอให้เว้าไปตามความเป็นจริงถ้าเว้าความจริงแล้วมันสิบ่กังวลเมื่อภายหลัง บ่ได้คิดคำที่ตัวอีก มันเขามาถามเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่เป็นสิบสิบเทื่อก็เว้าตั้งเก่านั่นแหละเพราะว่ามันเป็นความจริง อ่าจริงบ่ล่ะ นี่แหละทั้งว่าการ เว้าความจริง จริงตามติจริงตามเห็นจริงตามได้ยินจริงตามรู้นี่ มันสิบ่ได้ปรุงแต่งในคำเว้าอีกต่อไป ถามเท่าใดก็ตอบอันเก่านั่นแหละเพราะว่ามันเป็นความจริงนี่ นี่คือผู้ใดที่เว้าความจริงแล้วก็คืออยู่สบายบ่กังวล บ่กังวลเพราะว่า บ่คิดว่าย่านเขารู้ได้กูตัวนั่น คนที่บ่กล่าวความจริงนี่ ยังมีความกังวลเด้ กังวลว่าอุ้ยถ้าเขารู้เด้สันเฮ็ดจังใดสันกูสิว่าจังใดอีกนั่นมันคิดหาคำโกหกซ่อนโกหกไว้อีกแล้วตัวซ่อนตัวไว้แล้ว ฉะนั้นในความจริง ทุกสิ่งในโลกนี่เกิดมาดับเบิดถ้าเฮารู้ความจริงแล้วเป็นหยังเฮาคือบ่ใส่ ชีวิตแบบมัชฌิมาปฏิปทา ทำความเข้าใจในคำว่า อริยมรรคมีองค์แปดเถอะ เฮาสิใส่ชีวิตแบบ ถ้าเฮามีความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิ รู้และเข้าใจถึงวิถีชีวิตการเกิดของสรรพสัตว์ของสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เกิดเพื่อดับ ที่นี่ถ้าเฮาคิดถึงข้อนี้แล้ว เฮาก็ใส่ชีวิตแบบ พอประมาณคือปานกลางเอิ้นว่ามัชฌิมาปฏิปทา ถ้าเฮาตั้งความคิดเห็นไว้ชอบธรรมแล้วถูกต้องแล้ว ตั้งความคิดเห็นไว้ถูกต้องแล้วมัชฌิมาปฏิปทาแล้วสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปความดำริชอบความดำริก็คือความคิดนั่นเองความคิดที่ตาเห็นในขณะปัจจุบันที่หูได้ยินในขณะปัจจุบันตาหูจมูกลิ้นได้สัมผัสในปัจจุบัน กายได้สัมผัสในปัจจุบันนั่นแหละมันก็รวมลงมาที่ใจให้เฮาเป็นผู้คิด ถ้าเฮา รู้โดยความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับทั้งนั้น การ ใช้ชีวิตของเฮาก็ ถูกต้องเลยว่า ในสิ่งที่เฮาคิดเออ เพราะว่าเฮาวางความคิดเห็นโดยถูกต้องไว้แล้ว อันสิ่งที่เกิดกับตาหูจมูกลิ้นกาย เอิ้นว่าดำริชอบนี่มันก็เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าตั้งหัวข้อแรกไว้โดยถูกต้องแล้วคือถ้าติดกระดุมเม็ดแรกคือสัมมาทิฏฐิถูกต้องแล้วกระดุมเม็ดต่อไปก็ถูกเอง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนั่นความคิดเห็นไอ้ความดำริคือความคิดขึ้นในขณะนั้นถูกต้อง สัมมาวาจา ถ้ามันถูกต้องแล้วการเว้าก็เว้าแต่ความจริงเว้าแต่ความถูกต้อง สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตการกระทำโดยชอบธรรมกัมมันโต เฮ็ดหยังก็สร้างมันก็ต้องเฮ็ดไปตามความคิดเห็นโดยถูกต้อง ถูกต้องแบบใดเพราะว่าเฮารู้อยู่แล้วว่า ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป เออเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ถ้าเฮาเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้ว เฮาก็ บ่กล้าทำผิด ทำแต่สิ่งที่ถูกทำแต่สิ่งที่เป็นบุญทำแต่สิ่งที่สบายใจได้บาดนี้นะ นั่นแหละถ้ามันมีความคิดเห็นถูกต้องแล้วทุกอย่าง เดินไปตามหัวหน้าหัวหน้าคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวการประกอบอาชีพโดยสุจริตได้บาดนี้ จึงว่า สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมความเพียรชอบนะเพียรที่จะกระทำอย่างมันจะชอบมันก็ชอบทั้งนั้นแหละถ้ามันความคิดเห็นถูกต้องแล้ว คือ มรรคมีองค์แปดมันถูกต้องแล้ว สัมมาสติเนี่ยสติก็แปลว่าระลึกนึกถึงอันนี้ผิดอันนี้ถูกบ่เหตุนั่น เพราะว่ายังเชื่อกรรมเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเฮ็ดมาเนี่ยบ่ว่าบุญบ่ว่าบาปเราต้องได้รับแน่นั่น มันก็ต้องนึกเอาเฉพาะนี่แล้วก็มาเปรียบเทียบในการกระทำจนถึงสัมมาสมาธิตั้งจิตชอบ มั่นคงมั่นไปใส่ เออถ้าสมมติว่าเฮาบ่ทันได้ถึงขั้นปล่อยวางได้ก็มั่นคงในความดี ถ้าคนที่ เอิ้นว่า มีความปรารถนาถึงพระนิพพานแล้วมั่นคงในเฉพาะพระนิพพานนั่นแหละ เออ บางคน ก็บ่ทันได้อาจสามารถเข้าใจคำว่าพระนิพพานยังมีความรักยังมีความอาลัยอยู่ แต่ว่าก็ขอให้ใช้ชีวิตแบบสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปโปคือเดินตามมรรคมรรคมีองค์แปดนั่นเอง <coughs> สำคัญสุด ก็คือหัวหน้าหัวหน้าก็คือสัมมาทิฏฐิ เออหนึ่งถ้าเฮาเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าเฮากระทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นเชื่อว่าทำบาปต้องตกนรกแน่ไปอบายภูมิแน่ทำบุญมีสวรรค์เป็นที่ไปนั่นแต่เฮาเชื่อขนาดนี้แล้วอย่างอื่นๆมันก็บ่กล้าเฮ็ดเอง นี่ก็คือความจริงอันหนึ่งนั่นก็เป็น ปรมัตถสัจจะอีกอันหนึ่งเป็นความจริงอันหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าโลกนี่เกิดมาบ่ว่าสัตว์บ่ว่าคนประกอบกันอยู่ในนี่เกิดเท่าใดตายเท่านั้นดับเท่านั้นเนี่ยก็เชื่อความจริงอันนี้อีกอันหนึ่งเห็นบ่ล่ะ เฮาก็บ่กล้าทำผิดนั่นตัว บุคคลที่บ่ทันได้เข้าใจถึงพระนิพพานแต่ว่ามีหลักการดำเนินชีวิตใส่ชีวิตก็คือสัมมาทิฏฐิมีความคิดเห็นถูกต้องเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม มันก็บ่กล้าเฮ็ดอย่างอื่นผิดเท่านั้นเอง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปความดำริชอบคือความคิดขึ้นในขณะปัจจุบันเด้อคำว่า ความดำริชอบ ดำริก็คือตาเฮาเห็นเดี๋ยวนี้ก็คิดขึ้นนั่นเองเลยเอิ้นว่าดำริเด้อ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากะเว้า กะบ่เว้าไปในทางที่มันเสียหายที่มันเป็นบาปที่มันเป็นกรรมนั่นเองเว้าไปในทางบุญนะ มันก็ปลอดภัย เว้าหยังก็เว้าจริงพร้อมมันก็ปลอดภัย สัมมากัมมันโตกับการกระทำโดยชอบธรรมเฮ็ดหยังก็แล้วแต่มัน สัมมาอาชีโวเฮาก็ฮู้นี่สัมมาอาชีโวบางคนยังบ่ทันได้เข้าใจ อาชีพที่มันขวางอาชีพที่มันขวางถ้ำขวางทางไปพระนิพพาน หรือขวางทางเป็นบุญที่มันลึกลับซ่อนเร้นอยู่ในนี่ที่บ่มีผู้ใดอธิบาย มีอยู่แต่ว่าข้างหน่อยเออ อย่างเช่นว่ามิจฉาวานิชาอาชีพที่เป็นบาป ค้าอาวุธค้ามนุษย์นั่นค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้ายาพิษค้าสัตว์ค้าเนื้อนั่นแม่นบ่ล่ะ แล้วก็ค้า ยาพิษนี่ ค้ายาพิษแล้วก็ค้าอีกอย่างอีกล่ะ เอออาวุธเนาะ ค้าเหล้าค้าเหล้าอีกอันหนึ่งนั่นแหละมิจฉาวานิชา ถ้าถ้าเฮาเข้าใจคำว่า มิจฉาวานิชานี่ เป็นการค้าขายโดยทางบาปมันก็เลิกเฮ็ดทันตัว นั่นแหละ แต่ว่าที่สำคัญคือว่าการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตทั้งหลายก็ต้องอาศัยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นี่ทางนี้สิบ่ผิด มีเฉพาะมนุษย์และเทวดาเป็นทางไปเท่านั้น เออก็คือว่า แล้วที่นี่ เฮามีแต่ ทำบุญกับทำบุญถูกกับถูกเออแม้น เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจักมือหนึ่งก็เข้าทางพระนิพพานก็สิดูพระนิพพานเอง แล้วก็การบำเพ็ญเพื่อพระนิพพาน นี่ก็สิง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเด้ มันบ่มีเครื่องขวางเออ เข้าใจบ่คำว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่าหยัง จื้อได้บ่ล่ะ เออเนี่ยศีลจื้อได้บ่ ความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรม ถ้าเราเห็นถูกต้องว่าหนึ่ง เชื่อกรรมหมายถึงว่าการกระทำของเจ้าของเท่านั้นถ้าทำดีเฮาก็ได้ดีแต่ทำบ่ดีเฮาก็บ่ได้บ่ดี สวรรค์นรกต่างๆเฮาก็เชื่อเชื่อแน่นอนแม่นบ่ อ่านั่นแหละ แล้วก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นมาเพื่อสิดับทั้งนั้นบ่มีอิหยังเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนได้ โลกนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตา เนี่ยเฮาเชื่อแล้วก็เชื่อผลของตัวเอง บ่ได้เชื่อว่าผีสางนางไม้เทวดาสิมาดลบันดาลอิหยังให้เฮาได้ บ่มีผลหยัง ผีสางนางไม้เทวดาพญานาคพญาครุฑพญาขี่มันเนี่ยมันบ่มีอิหยัง มีแต่คนปรุงแต่งเข้ามาเอาเองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวนั้นแนวนี้ เออมันที่ไปศักดิ์สิทธิ์หยังภาษางู ภาษานกมันบ่ล่ะ นั่นแหละมีแต่อุปทานขึ้นมาเอาเองคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เขาสิดลบันดาลนั่นในนี่นี่ให้นี่ เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็บ่ใคร่ครวญบ่พิจารณาตามความเป็นจริงในชีวิตของเจ้าของเอง หลายๆคนที่หลงเข้าไป เข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนั่นนี่ให้ ที่จริงบ่มี เออถ้ามันดลดาลบันดลบันดาลให้ได้อีหลีนั่นนะทุกคนก็ขอเป็นบ่มีผู้ใดถูกจักคนอยู่นี่นั่น แล้วจังว่าทำความคิดเห็นให้ถูกต้องโดยชอบธรรมก็คือว่าเชื่อกรรมคือการกระทำของเจ้าของเอง ทำดีก็ต้องได้ดีอยู่แล้ว ทำชั่วก็ได้ชั่วอยู่แล้วเออ ทำบาป มีการ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ลักของเขา กินเหล้าเมายาด่าคนเว้าส่อเสียดเว้าเพ้อเจ้อพูด นินทาจังซี่ไปนรกแน่นี่ถ้าเฮาเชื่อจังซี่แล้วเฮาก็บ่กล้าเว้านั่นแหละเห็นบ่ล่ะ ถ้าทำบุญเด้บ่ว่าสิการซอยเหลือบุคคลอื่นหรือว่าการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาหยังก็แล้วแต่ เออมีสวรรค์พรหมโลกและเหนือนิพพานเป็นทางไปเนี่ย การกระทำอื่นๆ มันก็ถูกเบิดล่ะถ้าเฮามีความคิด ลักษณะนี้เอาไว้แล้วยืนยันไว้แล้วนะ ฉะนั้น หลักใหญ่มันคือว่าถ้าเฮาเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว เชื่อบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีพรหมโลกพระนิพพานมีนี่ให้เชื่อจังซี่ ถ้าเชื่อแล้วกับมันก็บ่กล้าทำผิดเท่านั้นแหละ แล้วก็สิบ่ได้ไปงมงาย หาขอร้องอ้อนวอนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆคนเข้าใจว่าพญานาคศักดิ์สิทธิ์ครุฑศักดิ์สิทธิ์ พญานาคก็คืองู ครุฑก็คือนก นั่นแหละบ่ได้มีหยังศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่คำว่าศักดิ์สิทธิ์ยังบ่รู้เลยซ้ำว่าคือเจ้าของเองศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จผู้ใดเฮ็ดอิหยังประกอบการอิหยังก็แล้วแต่ถ้าสำเร็จขึ้นมาก็เอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าคนเข้าใจเป็นนอกลู่นอกทางแล้ว คิดว่าสิ่งอื่นๆศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนั่นนี่ให้เฮาแต่เฮาบ่เฮ็ดเองเป็นไปบ่ได้ที่มันสิได้เฮาเฮ็ดเองเฮาจังได้ นั่นแหละหลายๆหลายๆอย่าง ฉะนั้นให้เข้าใจคำว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าเฮาเข้าใจสัมมาทิฏฐิอย่างกว้างขวางโดยรอบก็คือยี่สิบอาการ เข้าใจบ่คำว่ายี่สิบอาการคิดไปยี่สิบเนยยะยี่สิบทางคิดให้มันรอบคอบในคำว่าสัมมาทิฏฐิให้ได้เชื่อว่าทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับนี่ก็หนึ่งอันว่าเชื่อว่าการกระทำของตนบ่ว่าดีบ่ว่าเลว เอ่อย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนี่ก็สองอันว่าล่ะนี่ก็ไล่ไปที่ไร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าตนเองเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองก็ไล่ไป ไล่ไปเรื่อยๆ จนถ้ายี่สิบอย่างบอกง่ายๆว่ายี่สิบอย่างรอบไปรอบไปแล้ว ใน ในสัมมาทิฏฐิยี่สิบอย่าง คลุ่มรัดกุมเจ้าของไว้แล้วมันก็เห็นว่าผิดทันตัวบัดนี้แม้กระกะคิดขึ้นขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสในขณะนั้นมันก็บ่ผิดความเพียรพยายามก็ผิดการเว้าก็บ่ผิดการประกอบอาชีพก็บ่ผิดมีสติระลึกระลึกถึงใดมันก็บ่ผิดจนถึงสัมมาสมาธิมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่มั่นคงผู้ว่าท่านปล่อยวางได้ก็ มั่นคงในเฉพาะความดี ทำความดีอย่างเดียว คำว่าปล่อยวางคือปล่อยวางจากความรักนั่นแหละความรักความไล่จากลูกจากผัวจาก ทรัพย์สมบัติต่างๆแล้วก็ใช้ชีวิตโดยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ จนถึงสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นคงก็มั่นคงไว้นี่แหละมั่นคงในความดี มันก็สิแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวงนั่นเอง บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาป้องกันให้ได้เจ้าของเลยป้องกันเจ้าของเอง นั่นแหละสำหรับผู้ปล่อยวางก็มีสติ ระลึกถึงพระนิพพานแล้วก็มีสมาธิตั้งมั่นและมั่นคงจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่มีแต่ความมั่นคงว่าให้พ้นทุกข์อย่างเดียวคือพระนิพพานเท่านั้น และคำความหมายของเขาว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ อันเราควรกำหนดรู้นั่น บัดนี้ถ้าเฮา เมื่อกำหนดรู้บัดนี้สมุทัยอันเราได้รู้แล้วนี่ รู้แล้วเฮาสิละหรือบ่ละบัดนี้เออต้องละเด้มันถ้าละอันใดตัวหนึ่งได้แล้วเอิ้นว่านิโรธคือดับ อ่า แล้วก็นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังก็คือมรรคมีองค์แปดเพิ่นคือเอาไว้สุดท้าย อ่าเพิ่นคือเอาไว้สุดท้ายบาง บางองค์มันก็บรรลุธรรมเร็วนั่นเห็นบ่เพิ่นก็เลยเอาตัวนี้ขึ้น ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปดอยู่สุดท้ายมันบ่ ทุกข์สมุทัยนิโรธนี่บางองค์เขาเจ้าบรรลุเร็ว เอ๊ะเมื่อบรรลุแล้วสิใช้ชีวิตจังไดนอ เพิ่นก็เลยบอกนี้มรรคมีองค์แปดเดินตามนี่นะเนี่ย บางคน ก็ได้พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งหมายถึงว่าเอาพระพุทธธรรมสงฆ์เท่านั้นเป็นที่พึ่งสิใช้ชีวิตจังไดนอเนี่ยเพิ่นก็บอกมรรคมีองค์แปดนะคือเก่านั่นแหละ เพิ่นจึงเฮ็ดตัวนี้รองรับไว้เออเพราะว่าบางคนก็บรรลุเร็วบางคนก็บรรลุช้า เออแต่ว่าบ่รู้จักวิธีใช้ชีวิต เป็นจังซั่น เข้าใจว่าไงศิลมีแต่เหงานอนเด้อ เข้าใจจังน้อยอยู่บ่ โอเค ยังทำได้เจ้าเข้าใจว่าแล้วนี่ มันหลับแล้วติ มึงยินหรือยังนี่ ติป้าโต ห้านาทีเสียงยังไปหอด นั่นแหละ เฮาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับเบิด เราเฮาสิมาทุกข์ใคร่ครวญกับความยึดมั่นถือมั่นเฮ็ดหยังล่ะก็ในมือรู้ว่าปรมัตถะ ของสัจธรรมในโลกอันนี้เกิดแล้วดับทุกอย่างเลยเฮาสิมามีความอาลัยอีหยัง เออ เป็นหยังคือบ่ว่างเป็นหยังคือบ่ตัด เป็นหยังคือว่าทำความรู้แจ้งเห็นจริงในคำว่าปรมัตถสัจคือความจริงของโลกความจริงของธรรมคือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับทั้งนั้นแหละ เออแล้วเฮาสิมาหวนระลึกถึงเป็นห่วงพะวงพะวังอีหยังกับสิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในตาหูจมูกลิ้นกายของเฮานี่เนาะ นั่นบ่ ตัดอยู่ในใจ เพิ่นก็บอกทางเดินไว้แล้วมัชฌิมาปฏิปทาอริยสัจจังใช้ชีวิตแบบกลางๆอย่าสุดโต่งทั้งสองส่วนก็คือมรรคมีองค์แปดเมื่อกี้นี่เห็นว่าล่ะ เออเออก็ในเมื่อว่ากูตัดความอาลัยบ่ได้กับลูกกับผัวกับทรัพย์สมบัติที่เงินทองหยังก็ตาม แต่ว่าก็ใช้ชีวิตในมรรคมีองค์แปดนี่เองเข้าใจบ่ นั่นแหละมันก็บ่ผิดพลาดมันก็บ่ตกในสู่ที่ต่ำบ่บ่ตกสู่อบายภูมิมั่ง ดำเนินชีวิตแบบนี้ <coughs> สำหรับผู้ บ่อยากเกิดบัดนี้ ก็ใส่นี่คือเก่าก็ได้ใส่ไปตามนี่คือเก่าไปใส่ไปตามมรรคมีองค์แปดคือเก่า นั่นแหละ เพิ่นจึงว่างเอาเป็นอริยมรรคมีองค์แปดนั่นทางของพระอริยะนั่น เออไว้สุดท้ายหมู่เป็นรองรับในการดำเนินชีวิต พระบางองค์เพิ่นฟังธรรมเทีเดียวเพิ่นบรรลุเลยเอ๊ะบรรลุแล้วสิเฮ็ดหยังต่อนี่บ่จักวิธีใช้ชีวิตก็มีเด้ บ่แม่นว่าสิรู้ทุกอย่างคือพระพุทธเจ้าเด้ นั่นแหละแม้กระทั่งคือจังพระ พระยังล่ะ <coughs> คู่กันครับพระนาง ยังล่ะ เพิ่นบรรลุแล้วเพิ่นบ่อยากไปลงปาฏิโมกข์นะยังล่ะ ผู้ซอย คิดบ่ออก <laughs> เออคู่กันกับพระนางอโนชานะบ่รู้ดูดอก เออเพิ่นฟัง โอ้นี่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 พระมหากัปปินะ เออเพิ่นฟังธรรมเพิ่นบรรลุธรรมแล้วเพิ่นเลยว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังอีก กินแล้วก็นอนอยู่ซื่อๆคือสิบ่เป็นหยังดอกมั้งว่าซั่นเพิ่นก็เลยถามพระพุทธเจ้า เออผมบ่มีงานให้เฮ็ดอีกแล้วหมายถึงงานภายในกิเลสสิ้นแล้วบ่มีหยังเฮ็ดอีกแล้ว เออ ผมบ่ไปลงปาฏิโมกข์นำหมู่ดอกนะ พระพุทธเจ้าเลยว่าบ่ได้ เธอจงอนุเคราะห์และสงเคราะห์นี่แล้วก็เพื่อเป็นคติตัวอย่างให้หมู่บรรดารุ่นน้องๆเฮ็ดตาม บ่แม่นว่าบรรลุแล้ว อันนั้นคือ ตถาคตเชื่อว่าเธอ รู้แจ้งจริงแต่ว่าควรทำสิ่งนี้นะ เพื่อสืบสายต่อเนื่อง ให้พระรุ่นหลังเอาเอาเยี่ยงอย่างนะบ่แม่นว่าบรรลุแล้วบ่เฮ็ดหยังนะ นี่แบบนี้ก็มี นั่นแหละ <coughs> นี่ก็ นี่เพิ่นทั้งบอกว่าให้ใส่ ชีวิตแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์แปดนี่เอง บางบางคนก็ได้พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแต่ว่าท่านได้บรรลุโสดาสกิทาคาอนาคาอีหยัง แต่ว่าสิใส่ชีวิตจังใดจังสิบ่ผิดน้อนี่เพิ่นก็บอกมรรคมีองค์แปด บางองค์เพิ่นก็ได้ โสดาสกิทาคาอนาคาคือว่านั่นแหละเพิ่นก็บอกทางว่านี้ ให้ใส่ตามทางนี้มรรคมีองค์แปดเป็นหนทางแห่งอริยะจึงเอิ้นว่าอริยมรรค แม้นผู้ว่าท่านได้บรรลุก็สร้างก็เป็นทางของพระอริยะเพราะว่ามันบ่เบียดเบียนเด้อครับ คิดเบิ่งคักๆแล้วมันบ่ได้เบียดเบียนได้มรรคมีองค์แปดนี่ เออมันเลยเป็นอริยะ เป็นผู้บ่มีศัตรูเออ บ่ได้เบียดเบียนไผทั้งสิ้น คือเฮาตั้งจิตเอาไว้แล้วเราจะไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นเอง นั่นแหละก็เป็นทางของพระอริยะก็ใช้ชีวิตแบบนี้นี่เอง เนี่ยเราจะว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจคำว่ามรรคมีองค์แปด ตามสติปัญญาเนาะ <laughs> เออ ตามสติปัญญา ฉะนั้น ผู้ต้องการถึงพระนิพพานโดยแท้จริงหนึ่ง หรือว่าผู้ต้องการ เกิดอยู่ก็ตามแต่ว่าเกิดในในสถานที่ดีๆหรือว่าเกิดมาแล้ว มีร่างกายที่สมบูรณ์มีฐานะที่ดี มีทางไปที่ดี หรือ อยู่ในฐานะโคตรตระกูลอันสูง ก็เดินทางตามเดินเดินทางตามตามมรรคมีองค์แปดนั่นแหละเดินทางตามนี้ ใช้ชีวิตตามนี้ เพราะว่ามันบ่ได้เบียดเบียนไผ เออบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่แล้วแม้ร่างกายก็สมบูรณ์บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย เออบ่ลักไผบ่ประพฤติผิดไผ บ่ไปตัวผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินบ่กินเหล้าเมายา เกิดมาพบใดชาติใดก็สร้างก็กลายเป็นคนที่สมบูรณ์และมีสติปัญญาดีอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ว่าบ่ต้องการไปพระนิพพานก็ใช้ชีวิตแบบนี้ เออ แล้วผู้เห็นทุกข์แล้วเนี่ยผู้ต้องการเข้าพระนิพพานแล้วก็ใส่มรรค มัชฌิมาปฏิปทาคือเก่าก็คือมรรคมีองค์แปดคือเก่านั่น คิดให้มันละเอียด แม่นบ่ล่ะ จังซั่นแหละ นั่นแหละ คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนี่ย เฮาก็เชื่ออยู่แล้วเชื่อก็คือคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหมายถึงว่าการกระทำของเจ้าของเฮาก็เชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในหัน มันก็เทินเอิ้นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคือเก่าเห็นบ่ ลักษณะนั้น สุขและทุกข์ทั้งหลายบ่มีผู้ใดเอาให้ไผได้ มีแต่เจ้าของเท่านั้นเฮ็ดเอาเอง ถ้าเฮาเชื่อจังซี่แล้ว มันก็เป็นอัตหิอัตโนนาโถตนเราเป็นผู้ของตนคือเก่า มันก็สิไปไสมันก็อยู่ในมรรคมีองค์แปดคือเก่าเนาะ นี่ก็เป็นปรมัตถสัจจะอันหนึ่ง แต่ว่าปรมัตถสัจจะที่สุดของโลกก็คือว่าโลกนี้เป็นสุญญตา บ่มีสาระบ่มีแก่นสาร บ่ควรสิเข้าไปถือเอา แม่นบ่ ก็หังถืออยู่เนาะ <laughs> มันว่าสูงโพดแต่ว่าโลกนี้เป็นสุญญตา คือศาลาหลังนี้จะว่ามันมีอยู่บ่ ที่เฮานั่งอยู่นี่มีอยู่นะ เออบ่โดยปรมัตถสัจแล้วนี่คือว่าบ่มีศาลานี่เด้ เออ เข้าใจอยู่แต่ว่าบ่ทันวางใดเนาะ เออนั่นแหละเข้าใจอยู่ อันนี้เคยภาวนาอยู่บ่นี่ บ่นี่พูดนี่ไหม เคยไปเคยไปภาวนาอยู่ไส
อยู่พาหยาดครับ
พยาธิ
ครับผม
ในความ ในความเสื่อเก่าๆที่เข้าใจว่า มีพญานาค มีพญาครุฑ มีพระฤาษีชีไฟอย่างมาเขาสิงเขาสางนั่น ทิ่มมาออกให้เบิด ให้ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียว
ครับผม
เออมันเป็นอุปทานที่เขาแต่งขึ้นมาแล้วก็ถือกล้อมเข้าไป หาถือขันถือเขินอิหยังมันนั่น ถ้าเขาไปอยู่น้ำเขาแล้ว ความที่เขาสิเว้านั่นบอก เขาสิเว้าโน้มน้าวให้เขาเกิดเสื้อไปเลยเกิดอาการหลอนไปน้ำเขา ที่จริงบ่ได้มีพญานาคพญาเนกที่สิมาลักษณะนั้น ที่พวกเข้าไปถือเขาไปดึงเขาเขามาไปเอิ้นเขาเขามาเองเห็นบ่ เออนาคนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานเออ บ่ได้แม่น มีฤทธิ์มีเดชวิเศษอิหยังใดๆทั้งสิ้น พญานาคนี่ขอเขามาบวชนำพระพุทธเจ้าโดยซ้ำไปแต่พระพุทธเจ้าบ่ให้บวชว่าเจ้านี่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เจ้าต้องไปทำบุญสะสมบารมีให้เกิดเป็นคนสะก่อนเจ้าจังสิได้บวช เออ ทิ่มออกพวกเหล่านั้น ของไร้สาระพวกนั้น เออ เขาบ่อาจสามารถเฮ็ดหยังเฮาได้ นะ เฮาต่างหากไปอ่อนใจ เอออยากให้เขามาคุ้มเฮาอันนั้นนี่ต่างหากนะ ฉะนั้น ให้ทิ่มออก ให้เชื่อ ฟังเฉพาะคำสอนพระพุทธเจ้าพอแล้วถ้าฟังคำสอนพระพุทธเจ้าใจเฮาจิตเฮาสิแข็งขึ้นมาเอง คือเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเฮาแข็งขึ้นมาโดยตัวเฮาเองแล้วเชื่อมั่นตัวเองแล้วบ่มีอิหยังเข้ามาทำลายทำลายเฮาได้โดยบ่ต้องมีคาถาอาคมใดๆทั้งสิ้น จิตใจเฮาเข้มแข็ง เชื่อมั่น ในตัวเองนั่นแหละเอิ้นว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเท่านั้น ถ้าเฮาพึ่งตนเฮาเองได้แล้วจิตใจเฮาแข็งแกร่งได้แล้วเชื่อมั่นในธรรมเชื่อมั่นในความจริง เชื่อมั่นในตัวเองแล้ว บ่หากจะมีมนต์กลคาถาอิหยังก็ได้ นะนั่นแหละปกป้องเฮาเองตนนั่นแหละปกป้องตนบ่มีสิ่งใดมาปกป้องเฮาได้ดอก นะทิ่มออกให้เบิดเลย คำภาวนาพื้นฐานก็ใส่คำว่าพุทโธเด้อ ให้เอาพุทโธไว้ <coughs> จังว่า หลายๆคนที่อาจจะเข้าหมองผิดก็มีแล้วก็เลยถือไปเลยก็มี ละยากๆเลยแนวมันนี่ถ้ามันถ้ามันได้หลงเข้าไปล่ะมันสิละยาก ให้มั่นใจเฉพาะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าคืออัตหิอัตโนนาโถตนแรกเป็นพึ่งของตนเสื่อกรรมเสื่อการกระทำของตนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบ่มีสิ่งใดมาเฮ็ดเฮาได้นอกจาก เฮานั่นไปดึงเขาเข้ามา ดึงเขาเข้ามาแล้วเข้าใจว่าเขาสินั่นนี่ให้เฮาได้ที่จริงบ่ได้จักอย่าง บ่ได้จักอย่าง มันคือบ่เอาพระนิพพานให้ได้แต่ว่ามันเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะก็ไปมานานแล้วแม่นบ่เออ มันคือบ่เอาให้ได้นะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นธรรมคำสอนพุทธเจ้าเออมันมีอยู่ในหันแหละ ให้ใส่คำบริกรรมพุทโธเด้อ เอาอันสมาทานซะ